ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ DIY by Chamnan ครับ วันนี้จะมาดูพัดลมกัน อาการดังขนาดนี้ บ่งบอกถึงบูชกับแกนหลวมนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยน เป็น ลูกปืนเลยดีกว่าครับ เป็นแบริ่งครับ เดี๋ยวจะลองถอดดูครับ ครับ ทุกครั้งเวลาถอดเนี่ย cable tie เก่าหรือสายรัดเก่าตรงนี้นะครับ ตรงที่เขาเขารัด ไว้ตรงนี้นะครับ มันจะกรอบ เราต้องหา cable tie ตัวใหม่ มารัดให้แน่นก่อนนะครับ ไม่งั้นเราดึงออกมาเนี่ย สายมันจะหลุด เสร็จแล้ว สายทองแดงที่ที่เขาเป็นหัวสายเนี่ยมันจะขาด ถ้ามันขาดก็คือจบแล้ว มันไม่คุ้มนะครับ ต้องหา cable tie ตัวใหม่ๆมารัดไว้ก่อน ค่อยค่อยถอดออกนะครับ ครับ ถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแกนเนี่ย แบบเดิมเนี่ย เราจะต้องค่อยๆ เจีย ด้านข้างออกนะครับ เจียด้านข้าง เพราะว่าเขาพับมา เขาย้ำมานะครับ เราต้องค่อยๆเจียออก แล้วเราก็ค่อยๆยกอันนี้ขึ้นมาแล้วเปลี่ยนบูชตัวนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะต้องเปลี่ยนแกนตัวนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าแกนมันคอด แต่ว่าเดี๋ยวแกนตัวนี้ผมจะไม่เปลี่ยน ผมจะเปลี่ยนเป็น แบริ่งหรือเป็นลูกปืนแบบนี้แทนนะครับ ผมจะเอาใส่เข้าไปตรงนี้นะฮะ ทีนี้เราไม่ได้ใช้ตัวนี้แล้วเนี่ย เรางัดได้เลย ไม่ต้องไปเจียออกนะครับ พองัดออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีบูชกับ ที่กัน แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องเคลียร์ตัวนี้ออกให้หมดนะครับ เดี๋ยวเอาลูกปืนใส่เข้าไปครับ ครับพอใส่เข้าไปจะเห็นว่ามันพอดีเลยนะครับ พอดีช่องของมันเลย เพราะมันมียางนะครับ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเราก็จะทำเหมือนกันฝั่งนี้นะครับ เราจะทำเหมือนกันครับ ครับ ด้านหน้าก็ใส่ให้ ตรงครับ เหมือนกัน ให้พอดี ให้ยางมันพอดีครับ พอมันมันพอดีก็ จบแล้วครับ เดี๋ยวประกอบครับ ครับ อาการเสียของพัดลมนะครับ ส่วนหลักๆแล้วมันจะมีอยู่แค่สองอย่างเท่านั้นเองก็คือบูช บูชกับแกนนะครับ มันอยู่หัวท้ายนะครับ แล้วอีกอย่างนึงก็คือแคปรัน ถ้าหากว่าเราหมุนแกนพัดลมมันหมุนคล่องตัวแบบนี้นะครับ แล้วมันหมุน อ่อนคือมันหมุนอืดๆนะครับ ให้เปลี่ยนตัวนี้เลยครับแคปรัน เราจะดูว่าค่าไมโคร ฟาราดมันกี่ไมโคร ส่วนใหญ่จะเป็น หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ เราก็เปลี่ยน ตัวนี้นะ เดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้เป็น เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราดนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ไมโครฟาราด ส่วนตัวนี้มัน สอง ไมโคร เวลาเราเปลี่ยนเนี่ย เราต้องเปลี่ยนค่าไมโครให้เท่าเดิมนะครับ ถ้าค่าไมโครเป็น หนึ่งจุดห้า เราก็ต้องเอา หนึ่งจุดห้า ใส่ ถ้าเป็น สอง ไมโคร เราก็เอา สอง ไมโครใส่ ถ้า มันเป็น หนึ่งจุดห้า ไมโคร แล้วเราเอา สอง ไมโครฟาราดใส่เข้าไปเนี่ย พัดลมมันหมุนแรงจริง แต่ว่ามันจะร้อนครับ หลักการก็มีอยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมประกอบก่อน เสร็จแล้วครับ นิ่งกริบครับ ใช้ยาวๆครับ เพราะว่าเป็นระบบแบริ่งแล้ว อีก เจ็ดสิบ ปีครับ ค่อยมาเจอกัน เห็นไหมครับว่าการซ่อม มันไม่ได้ยากเลย คุณเองก็ทำได้ ถ้าหากคุณดูคลิปจากผมไป นะครับ แล้วพบกันใหม่กับ DIY by Chamnan ครับ สวัสดีครับ